สวัสดีครับ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมมา เล่าเรื่องน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในศาลให้ฟังครับ มีคนที่เป็น คนถูกฟ้องครับว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ขึ้น ศาลมาฟ้องร้องกัน ฝ่ายหนึ่งครับที่ถูกฟ้องร้องก็บอกว่าเออเราจะชนะได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าทางคดีเราท่าทางจะไม่รอด เขาก็เลยปรึกษาทนายครับ อย่างนี้เราเอาของขวัญ แล้วพร้อมกับแนบนามบัตรของผม มอบให้กับผู้พิพากษาดีไหมเผื่อเราจะชนะคดี แล้วก็รอดพ้นคดีนี้ ทนายความที่เป็นทนายของจำเลยบอกไม่ได้นะ คืนทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแพ้คดี ฐานติดสินบนผู้พิพากษาโอ้ สุดท้ายเขาเลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไร หลังจากที่ว่าความต่อสู้คดีกันหลายช่วงระยะเวลาครับ ผลปรากฏว่าจำเลยชนะคดีครับ
โอ้
แล้วก็ ทนายความก็แปลกใจว่าทำไมถึงชนะคดีก็เลยถามลูกความตัวเองครับนี่คุณ คุณทำยังไงถึงชนะคดีได้เขาบอกผมเนี่ยไม่ยอมทำตามคำแนะนำของทนายเลยนะ ผมเนี่ยมอบของขวัญให้ผู้พิพากษาเอ้าแล้วเราชนะคดีได้ยังไง เขาบอกว่าผมก็ให้ของขวัญผู้พิพากษาครับแต่ผมเอานามบัตร ของคนที่ฟ้องร้องเราให้กับผู้พิพากษานั่นเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เรารู้ว่า ใช่ครับคนพวกนี้ใช้สติปัญญามากในการที่จะ แสดงถึงความเล่ห์มีความเล่ห์เหลี่ยม พระคัมภีร์ก็พูดถึงการใช้สติปัญญาอย่างนี้เหมือนกันครับ ในตอนหนึ่งในพระธรรมลูกาบทที่สิบหกข้อแปดพระคัมภีร์บอกงี้ครับแล้ว เศรษฐีก็ชมพ่อบ้านอาสัตนั้นว่าเขาทำด้วยความฉลาดเพราะลูกของยุคนี้รู้จักใช้ความฉลาดกับคนสมัยของพวกเขามากกว่าลูกของความสว่าง พระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูไม่ได้บอกชื่นชมให้เรา เล่ห์เหลี่ยมนะครับเหมือนกับคนนี้ หรือเหมือนกับเศรษฐีอาสัตคนนี้นะครับคนอาสัตคนนี้ที่ ที่ทำสิ่งที่ดูเหมือนคดโกงนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์กำลังท้าทายให้เรา ใช้สติปัญญามากขึ้นทุกวันนี้บางครั้งเราไม่ค่อยฉลาดนะเราใช้ชีวิตตามสิ่งที่เราเคยชินไปเรื่อยๆทั้งๆที่มีการคิดบางอย่างที่นอกกรอบซึ่งช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตได้ดีขึ้นครับ วันนี้ท่านทั้งหลายใช้สติปัญญามากขึ้นหรือเปล่าในการที่จะดำรงชีวิตทุกวันทุกวันไปกับพระเจ้า มันบทเรียนวันนี้ท้าทายเราครับให้เราเรียนรู้ว่าเราอาจต้อง คิดใคร่ครวญมากขึ้นเพื่อเราจะสามารถดำรงชีวิตอย่างชาญฉลาด แต่ ไม่เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เรื่องราวทั้งสองเรื่องนี้อาจจะสะท้อนบางมุมนะครับแต่ให้เราทั้งหลายยังคงมี รากฐานที่ดีคือเราจะไม่โกง เราจะไม่ทำผิด แต่เราทำสิ่งที่ควรจะทำในวิธีทางที่ใหม่ ออกนอกกรอบสร้างสรรค์กว่าเดิม และท่านจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในชีวิตครับ แล้วเกิดผลมาก ที่ถวายเกียรติพระเจ้า พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ